สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมากินโตเกียวเนยกรอบกันนะ เนี่ย มันกรอบมากเลยแหละ หอมด้วยอ่ะ อุ้ยดูเนี่ย พูดแล้วจะหาว่าเวอร์ กัดให้ดูนะคะ อือหือ อือหืออืมอืมอืม กินเพลินๆได้เลยนะคะ อร่อยเนี่ย ขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆ รู้ไหมอันนี้คืออะไร แทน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 ขนมในวัยเด็กจ้า โตเกียว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ อือหือ อือหือ ของแท้นะคะ อืมหมูสับไส้กรอบอืมอร่อยอ่ะฉ่ำอ่ะ อืม ขนมในวัยเด็ก อืม โอเค รู้เรื่องอร่อยเลย